สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ รายการผู้พันพาเที่ยว วันนี้สวัสดีจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สันทรายน้อยตำบลสันทรายน้อยนะครับ ก็พามาชิมนะครับ เป็นร้านสเต็กนะครับ มีชื่อร้านหนึ่งของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อร้านสันทรายสเต็กเฮาส์นะครับ ร้านนี้ก็ เปิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็ เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตอนเช้านะครับ ปิดประมาณสามทุ่มโดยประมาณนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเดียวกับร้าน Welcome Coffee นะครับ ซึ่งผมรีวิวไปแล้วนะครับ Welcome Coffee นี่ก็เปิดเจ็ดโมงเช้านะครับ ถึงสามทุ่มเหมือนกัน เปิดทุกวันนะครับ อันนี้รีวิวไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็อันนี้ให้ดูบรรยากาศของสันทรายนะครับสเต็กเฮาส์เป็นร้านสเต็กที่อร่อยนะครับ ผมบอกตรงๆว่า ราคาไม่แพงด้วยนะครับ และใช้วัตถุดิบที่เป็นคุณภาพเกรด A เลยนะครับ มีสเต็กให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กไก่ นะครับ มันบด สปาเกตตี้ เบคอนพริกไทยแห้ง พริกแห้งนะครับ สเต็กปลา แล้วก็เบอร์เกอร์หมู นะครับ สลัดผัก สเต็กเนื้อออสเตรเลียนี่เป็นจานแนะนำเลยนะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเองนะครับ ชอบแบบไหน ชอบแบบ rare medium well done นะครับ ก็บอกทาง กุ๊กหรือเชฟของร้านได้นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับ ร้านเขาก็จะอยู่ใกล้กับกับ ฟิตเนสเวิลด์นะครับ ตรงถนนสันทรายสายเก่านะครับ ก็ย้ำพิกัดง่ายๆนะครับ ถ้ามาจากตลาดสามแยกสันทรายวิ่งมานะครับ จะถึงแยกสันขยอมประมาณสักสองร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือก่อนถึงแยกนะครับ จะเห็นพิกัดง่ายๆ คือมันมีป้ายอยู่นะครับว่าสันทรายสเต็กเฮาส์นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ก็มีซุ้มกาแฟด้วยนะครับ ก็พามาทานแล้วก็มารีวิวร้านเขาครับเป็นร้านที่น่ารักนะครับ และน่ามาใช้บริการผมให้ดูร้านเขานะครับ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ คนที่ชอบอาหารสไตล์แบบ ตะวันตกนะครับ มาทานแล้วก็จะติดใจนะครับ ร้านของเขานะครับรัฐรับจัดเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีห้องประชุมให้ใช้ด้วยนะครับ ห้องประชุมนี่ก็เป็นห้องปรับอากาศนะครับ เพียงแต่ลูกค้าที่มาใช้นะครับ ห้องประชุมเนี่ยค่าใช้จ่ายตั้งแต่ยอดใช้จ่ายประมาณเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปก็ใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็แนะนำนะครับเผื่อว่ามีการประชุมหรืออะไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่ง จัดเลี้ยงได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หก เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หก เจ็ด นะครับ สามารถที่สั่งเป็นเป็นอาหารกล่องนะครับ ถ้าไปทำเบรกหรือจัดเลี้ยงได้นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของร้านเขา ร้านเขาเป็นร้านใน ดวงใจผมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นร้านแบบ Clean Food Good Taste นะครับ ร้านอาหารสะอาดรสชาติเยี่ยมนะครับ ก็เจ้าของร้านก็ผมเรียนให้ทราบไปแล้วว่าเป็นเจ้าเดียวกับ เป็นเจ้าเดียวกับ Welcome Coffee นะครับ ซึ่งได้รีวิวไปแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศน่านั่งมากนะครับ ร้านก็สะอาดนะครับ Clean Food Good Taste นะครับ ให้ดูบรรยากาศของร้านเขา ร้านก็มีนโยบายนะครับ รับนักศึกษานะครับ มาช่วยนะครับเป็น part time student นะครับ ก็มีรายได้ให้นักศึกษาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนหนังสือนะครับ มีเมนูแนะนำด้วยนะครับ มีพวกสมูทตี้นะครับ สับปะรดน้ำผึ้งโยเกิร์ตอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ เผื่อใครสนใจ แล้วก็ยังมี นะครับ เป็นพวกพายแอปเปิลนะครับ ที่อร่อยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบทานและสัตว์แบบนี้ ข้อสำคัญนะครับ ร้านมีเครื่องดื่มประเภทชานะครับ ให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะตามมาชิมมาใช้บริการ ผมให้ดูบรรยากาศของร้านเขาก่อนนะครับ น่ารักนะครับ เป็นร้านแบบกระจุ๋มกระจิ๋มนะครับ ซึ่งเวลาท่านใดที่มาทานก็อยากให้มาทาน วันนี้ก็ทางร้านรังสรรค์เมนูที่เป็นเมนูที่เป็น signature ของร้านก็คือ สเต็กเนื้อ ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีชีสผักขม ขนมปังกระเทียมนะครับ ซึ่งเป็น เมนูที่ลูกค้ามาที่ร้านมักจะสั่งกันเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ชอบสเต็ก ความสุกระดับไหนไม่ว่าจะเป็น rare medium well done นะครับ คนที่เป็นคอสเต็กหรือคนที่ชอบทานอาหารสไตล์ตะวันตกจะทราบนะครับว่า ความสุกระดับไหนนะครับ ถ้าชอบแบบไหนบอกเชฟเขาในร้านได้นะครับว่าชอบแบบนี้เขาก็จะทำให้ในรสชาติที่อร่อยนะครับ รับรองว่าจะติดใจนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ครับรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ปั่นไปเที่ยวไปชิมไป บางวันก็ปั่นจักรยาน วันนี้ปั่นจักรยานมาออกกำลังกายมาก็แวะมาทานนะครับ บางวันก็ขี่บิ๊กไบค์บางวันก็ขี่เวสป้านะครับ ผมอยู่หลายกลุ่มแล้วก็มีเพื่อนนะครับ หรืออาจจะติดตามผมในกลุ่มของท่องเที่ยววัยเกษียณ สูงวัยก็เที่ยวได้ หรืออะไรพวกนี้มีเยอะแยะนะครับ ก็ติดตามผ่านช่องของ TikTok YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการเดียวกันนะครับ รายการที่เป็นรายการหลักก็จะเป็นของ TikTok นะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ก็กดชอบนะครับ ถ้าใช่ก็กดไลค์นะครับ ก็ฝากร้านร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ย้ำนะครับ ถ้ามีงานเลี้ยงก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ สั่งเป็นอาหารเป็นเบรก หรือเป็นเลี้ยงงานเลี้ยงได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง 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 สาม ตัวนะครับ เจ็ด หก เจ็ด นะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มโดยประมาณนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผู้พันพาเที่ยวนะครับ จะพาไปเที่ยวไปทานอาหารอร่อยๆอีกนะครับ สวัสดีครับ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไป เปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้ รอแต่เธอให้กลับมา อยากจะลองกินอะไรก็บอกนะ โทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใคร